สวัสดีครับคนสวน
อ่า สวัสดีครับจีสุเตบาเด
ตกลงคุยกับใครครับ
อ่า ก็มีรับฟังได้หมดนะครับ ทุกภาษาทุกทุกทุกชาติครับ
อืมอันนี้อยู่อยู่อยู่ที่นี่เป็นนานาชาติใช่ไหมครับ
นานาชาติครับ มีหมดครับ
แล้วต้นไม้ที่นี่ต้นที่เหี่ยวๆนี่ไม่คิดจะถอนทิ้งหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ อันนั้นมันเป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เรารักมากครับ
อืม
ต้องดูแลเขาให้สุดๆเลยครับ
อ่ะตอนนี้ถ้าถ้ามองตามอาการแล้ว ไอ ซี ยู หรือว่าอยู่ห้อง ผู้ป่วยรวมหรือไง
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ห้องปลอดเชื้อครับ ไอซี
อืม
ยู ครับ
อืม สงสัยคงจะไม่ค่อยได้ยังคงไม่ได้กลับบ้านง่ายๆแหละดูแลวอาการ นี่วันๆยังเก็บไปกินบ้างไหมครับเนี่ย
อ๋อ ก็มีบ้างครับ ทุกวันครับ เก็บทุกวัน
ครับแล้วต้นที่รดอยู่นี่มันต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นยาครับ
ผมไม่ได้ถามว่ามันเป็นอะไรครับผมถามมันชื่ออะไรครับ
อ่าสรรพคุณทางยาครับ อันนี้เป็นต้นอ่า เซสเซอรี่ครับ มาจากต่างประเทศครับ
อืม
ที่ เราใช้ยาตัวนอกตัวนอกกันแรงๆตัวนี้แหละครับ เข้าไปเข้าตัวยาครับ
อ๋อ งั้นอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกินยาเลยครับไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ปวดหัวตัวร้อนเพราะเราอยู่กับสมุนไพรอยู่แล้ว
ไม่ ใช่ครับ ตอนนี้ไม่ได้กินเลยครับยา
อืม ครับแล้วเมื่อวานกูเห็นมึงไปซื้ออยู่เลย
อันนั้นซื้อมาอาบครับ <laughs> ไม่ได้กินแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม